พับข้างใส่อะไรได้บ้าง มาดูกันค่ะ
ใส่เมล็ดข้าว ซองเรามีคุณสมบัติกันความชื้นนะคะ สามารถบรรจุได้ถึง ห้าร้อย กรัม ใส่เมล็ดกาแฟ ซองเราสามารถถนอมอายุของอาหารได้ด้วยค่ะ ใส่ขนมอบกรอบได้ทุกชนิดนะคะ ใครมองหาบรรจุภัณฑ์สร้างแบรนด์ตัวเอง มองหาซองพับข้างของเราได้เลยค่ะ ใส่ขนมอบแห้งสินค้าโอท็อปได้ทุกชนิดนะคะ สร้างมูลค่าให้สินค้าของเราด้วยค่ะ ใส่ซองขนมทุกชนิด ซองสแน็ค ซองคุกกี้ ซองใหญ่ ซองเล็ก ซองพับข้างของเราใส่ได้หมดเลยค่ะ ตอบโจทย์แบรนด์ฟู้ดเกรดทุกชนิดทุกรูปแบบเลยนะคะ
เห็นไหมคะทุกคนค่ะวิธีการบรรจุนะคะ สินค้าลงในซองง่ายนิดเดียวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารเมล็ดกาแฟหรือว่าเป็นขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็สามารถบรรจุได้และอีกอย่างซองเราก็มีหลากหลายสีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะปิดปากถุงกันยังไงนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการซีลด้วยนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราซีลปิดปากซองเรียบร้อยแล้วซองเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะมีรอยฉีกนะคะของปากซองอยู่บริเวณนี้นะคะเวลาที่ทุกคนจะทานอะไรในซองทานกาแฟหรือว่าทานเป็นขนมนะคะขบเคี้ยวก็สามารถฉีกตรงนี้ออกได้เลยนะคะแบบนี้เลย สวยงามมากเลยค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นรอยซีลกันตรงนี้นะคะด้านข้างก็จะเป็นซองพับข้างตรงนี้นะคะความกว้างก็จะคือจะหกเซนนะคะลูกค้าค่ะนี่เลยทุกคนค่ะคือแบบมันสวยมากค่ะอยากให้ทุกคนลองไปบรรจุนะคะผลิตภัณฑ์ของลูกค้าดูนะคะ
ถูกและดีมีที่ เอ็ม ทู เอ็ม Foil เท่านั้นนะคะ